พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้า นายพินิจ บุญเลิศ รองผู้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง ที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชนชาวไทย จึงได้พร้อมใจกันมาถวายราชสักการะแด่พระองค์ในวันนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์ที่ห้าแห่งมหาจักรีวงศ์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเพียบพร้อมด้วยทศพิธราชธรรมอันประเสริฐ พระองค์จึงเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนชาวไทยและชาวต่างชาติ จึงพร้อมใจกัน ถวายพระราชสมัญญานามว่าพระปิยมหาราช ซึ่งหมายความถึง พระเจ้าแผ่นดินอันเป็นที่รักและนับถืออย่างยิ่งโดยแท้ พระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงบำเพ็ญตลอดรัชสมัยของพระองค์นั้น มีอเนกประการเหลือที่จะคณานับ ในที่นี้จะขอหยิบยกเฉพาะพระราชกรณียกิจที่สำคัญบางประการมากล่าวไว้ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ดังต่อไปนี้ ด้านการปกครอง พระองค์ทรงปฏิรูปการปกครองโดยเปลี่ยน การบริหารราชการจากกระสุทรม เป็น เวียงวังคลังนา มาเป็นการจัดตั้งกระทรวงทบวงกรม การจัดแบ่งหัวเมืองต่างๆขึ้นเป็นมณฑล จังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ด้านการเลิกทาส พระองค์ทรงใช้กุศโลบายอันชาญฉลาด สามารถดำเนินการเลิกทาสเป็นผลสำเร็จอย่างละมุนละม่อม ปราศจากการเสียเลือดเนื้อ ปล่อยทาสให้กลับเป็นไทยโดยทั่วกัน ด้านการทำนุบำรุงประเทศ พระองค์ทรงปรับปรุงประเทศให้เจริญรุ่งเรืองตามแบบอารยะ ตะวันตก โดยสถาปนาบูรณะกิจการบ้านเมืองทั้งภายในและภายนอกประเทศ เช่น การทหาร การศาสนา การคมนาคม การรถไฟ การไฟฟ้า การประปา การสื่อสาร และการไปรษณีย์โทรเลขเป็นต้น ด้านการศึกษาพระองค์ทรงเล็งเห็นว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงได้วางโครงสร้างการศึกษาสำหรับชาติบ้านเมืองอย่างมั่นคง ในด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในความอยู่รอดของชาติ การเมืองการทูต พระองค์ทรงประกอบภารกิจด้วยความรอบคอบสุขุมคัมภีรภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสด็จประพาสต้นตามหัวเมืองต่างๆ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญเป็นพิเศษ สำหรับไพร่ฟ้าประชาชนอยู่เป็นเนืองนิด เพื่อสดับตับฟัง ทุกสุข ความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรด้วยพระองค์เอง โดยเสด็จไปอย่างสามัญชน จึงเป็นที่ชื่นชมโสมนัส แก่ประชาราษฎร์เป็นที่ยิ่งนัก เนื่องจากพระองค์ได้ทรงตรากตรำต่อความเหนื่อยยากและอุปสรรคในการปฏิบัติภารกิจ จนกระทั่งเสด็จสวรรคตเสด็จสวรรคต เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รวมสิริพระชนมายุได้ ห้าสิบเจ็ด พรรษา นับเวลาครองราชย์ได้ สี่สิบสอง ปีเศษ ดังนั้นเมื่อมาถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศจึงได้พร้อมใจกันถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน เป็นประเพณีสืบทอดกันมา ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย น้อมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอัญเชิญ พระดวงวิญญาณของพระองค์ แม้จะสถิตอยู่ณสถานพิมานใด หาก จะทรงทราบด้วยพระญาณวิถีใดๆก็ตาม ขอจงได้โปรดรับเครื่องสักการะ ซึ่งข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย บรรดาข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และเหล่าประชาราษฎร์ชาวจังหวัดบุรีรัมย์นำมาสักการะบูชาถวายบังคม แด่พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ด้วยความกตัญญูกตเวที ณ โอกาสนี้ด้วยเทอญ
ไม่ต้องหรอกครับ ข้างหน้า มอบข้างหน้าเลยนะ เออ